สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะกับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เอ่อ ก็เป็นคลิป เป็นคลิปแรกของวันนะครับ เป็นคลิปแรกของวัน ก็ มีข้อมูลที่ดีๆ สูตรเก่าของงวดที่ผ่านมาที่เดินนะครับ ที่เดินก็นำมาเสนอต่อครับ สำหรับงวดวันที่สองเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆกันเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่สองเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าหวยจะออกอะไรสูตรไหนจะหลุด สูตร จะเดินต่อได้อีกหรือไม่ อันนี้ไม่มีใครทราบได้นะครับ ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับ ก่อนนำข้อมูลไปใช้ก็ คิดกันให้เยอะๆนะครับผม วางเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรทุกๆสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขดับประจำหลักหน่วยบนนะครับ ประจำหลักหน่วยบน ก็ให้ดับไว้อยู่ที่สี่นะครับสี่นะครับผม เลขดับประจำหลักหน่วยบนประจำงวดวันที่สอง เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ เดือนพฤษภาคมนะครับ เดือนพฤษภานะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าเดือนห้านั่นเองนะครับผม ให้ดับหลักหน่วยไว้อยู่ที่สี่นะครับ ดับหลักหน่วยบนนะครับผม อันนี้ก็เป็นเลขดับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ ประจำงวดวันที่สองเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มเก้านะครับ แต้มเก้า ก็ มีหลายสูตรนะครับ มีหลายสูตรถ้า จะพูดไปแล้วมันก็ดับทุกแต้มนะครับ ดับทุกแต้ม อันนี้ผมก็คัดเฉพาะแต้มที่ มันชนกันหลายๆสูตรนะครับมาให้นะครับ คิดว่าถ้าชนกันหลายๆสูตร ไม่น่าจะหลุดนะครับ ไม่น่าจะหลุด อันนี้คือดับแต้มเก้านะครับ ดับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ ผมไปกลับ แล้วก็ ดับแต้มศูนย์นะครับ ดับแต้มศูนย์ ดับแต้มศูนย์ดับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ รวมสองตัวล่างนะครับ ผมให้ดับไว้อยู่ที่แต้มศูนย์นะครับ ผม ประจำงวดวันที่สองเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ลงให้แล้วนะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับ เด่นบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับล่างนะครับผม ก็ให้เด่นไว้อยู่ที่สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด หกกับเก้าเป็นตัวรองหรือว่าม้ามืดนะครับผม ทีนี้ผมก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ เลขเด่นบนล่าง แล้วก็เป็นเลขดับแต้มรวมสามตัวบนในสูตรเดียวกันนะครับผม งวดที่ผ่านมาให้ สี่ ห้า นะครับ น่าจะเป็น สี่ ห้า นะครับ ดับแต้มห้าก็ดับผ่านนะครับ อีกแต้มหนึ่งก็ดับแต้มหก ในสูตรเดียวนะครับ จะมีดับแต้มรวมสามตัวบนอยู่สองแต้มนะครับ ก็ดับผ่านทั้งคู่นะครับ งวดที่ผ่านมา ทีนี้เรามาดูของงวดประจำวันที่ สอง เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าบวกลบคูณหารแล้วจะได้เลขเด่นบนล่างอะไรดับแต้มอะไรนะครับผม เราจะใช้ หลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผม หลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่ง หลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือสามนะครับหนึ่งบวกสามก็จะได้สี่นะครับสี่บวกหนึ่งคงที่ก็จะได้ห้านะครับ เราก็จะได้เลขเด่นบนล่างสี่ ห้านะครับผม สำหรับห้าตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็นเลขดับแต้มรวมสามตัวบนได้ด้วยนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับผม ก็ อันนี้ดับผ่านมาแล้วสี่สิบ ห้างวดนะครับสี่ สี่สิบห้างวดยังไม่หลุดนะครับ อันนี้สี่สิบห้างวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ เดินมาคู่กันนะครับ เดินมาคู่กัน แต่อันนี้ไปสะดุด ไปสะดุด อยู่หนึ่งงวดนะครับ อันนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับสี่สิบห้างวดนะครับผม ก็ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เลขดับแต้มรวมสามตัวบนประจำงวดวันที่สองเดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะได้ห้า หกนะครับผม เลขเด่นบนล่างประจำงวดวันที่สองเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะได้สี่ ห้านะครับผม ก็ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ กดกระดิ่งปิ้งๆเอาไว้ด้วย เพื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ยัง ติดตาม ห้อง ดูดีๆมีเฮ Channel นะครับ ทางช่อง YouTube ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ยังเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยดีเสมอมา ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวความว่าสวัสดีครับ